เอามื้อนี้พ่อใหญ่สอเพิ่นมาทาสีต่อ
บ่
ทาสีประตูโขงเพิ่มอีกให้มันงามๆใส่งานฉลองโบสถ์
ฝนตกก็บ่ใครออก บอกโหดมากเลยมันน่ามาเถอะเราใช่
พูน เห็นเราขี่ไปหน้าเราพูน
ไปหน้าสิ
ขี่รถสวนกันอยู่
ไปหน้าคือไปน้องแก
จังว่าขี่ไปทางพุ่นล่ะ
เฮ็ดนั่นซาเล้งบอกมันอยู่วัน
นี่
ถ้าสีท่ากันนะวะ
รอบบ่ายมาอีกรอบนึง มื้ออื่นมาอีกรอบนึง แต่รอบแรกนี่แหละมันบ่ทั่วแล้วนี่คันใส่น้ำนี่ทั่วได้ไงซะวะ
น้ำสิ ใส่ก็บ่เป็นหยัง
มันแห้งเร็วซ้ำมันทั่วดีกว่า
น้ำมาก่อน เอาน้ำมาก่อน
นี่เทในถังนี่พอ เทสีกิ่งใส่ในถังนี่ให้ผสม
อันนี้มันสีรองพื้นกัน
ติ โอ้
สีรองพื้นจะเหม็นแล้วล่ะ
เนาะคือเหม็น
ก็ใส่น้ำเป็นที่ละอันนี้มันบ่ใส่น้ำเอาไว้ทางไหนก็ได้
โอ้ ติ
มันใส่น้ำที่ท้ายเบิด
เนี่ยละวัดบูรพาวิทยาราม วัดบ้านท่าลาด นี่ในอุโบสถหลังนี่แหละเพิ่นที่ฉลอง ช่วงวันที่4 5 6 7 8 กุมภาสิฮอดนี่แหละ เอาบุญเพิ่มเติม ส่งเสริมความดีให้เจ้าของ เพิ่มบารมีให้ หลายๆ เดี๋ยวเพิ่นนี่มาทาสีตัวนี้ ทาสีตัวใต้นี่ ของเก่ามันจนแตกเขิบแล้ว สร้างแต่พ.ศ. 2543เนาะ ประตูโค้งอันนี้ จนทาสีใหม่แล้ว ทาสีใหม่
อีกหน่อย
อีกหน่อยนะ ถ้ามึงรู้พ่อตาบัดนี้ แนะนำเนาะ ยังสี่เจอมันบ่ได้เด้อพ่อ
ครับ เนี่ยคือเจ้าท่าสองเทียสามเทียเลยนะ
แม่น
แตกหมด
สีมันสีบ่มีคุณภาพ
งั้น มีคนใช้น้ำหลายนั่นแหล้ว
อืม
แกกาบเลยเนี่ย
อืม
ฝน
มาเบิ่งทางนี้เขาเจ้า
ห้องตะเกียห้องอันนี้
เตรียม เป็นต้นเงินบ่ทันแล้วทั้งวัน
ห้อง
ซ้ำกันเด้
บ่ละตำหน่อยนึงเลี้ยงห้องได้บ่
ทั้งไหนต่ำ
หมื่นบ่เลี้ยง
ทั้งต่ำเองทั้งไหนต่ำ
สูงบ่ นะ ลองดู
ผู้หนึ่งควบคุมอยู่พุ่นอยู่หาง
มาไปพ่อเจ้า
เฮ็ดจังไดมันจังสิมัน
จังสิบ่หลุด
เออ
หลุดไปหลุดมา
เจาะหูบ่คือจังได
คันมีหูมันก็ดีนะ
เจาะหูตัวน้อยเจาะหูเอา มันเรียนนะ
แน่นแท้เนาะคันบ่จังซี่มันหลุดเด้นี่
จอเราก็เอาลวดสอดขันเอาลวด
เอาขันลองมันจะอ่านรู้กันนะ
โอ้ขันได้ขามันบ่งามน่ะ
ขันบ่มีฮะ
ตัดได้งามๆก่อนอันนี้เดียวนึงเว้ย เจ็ด กาเบิ่ง ยกขึ้นเบิ่งดู
พี่เดียวของว่าพี่เถอะ ไม่ค่อยสิจาง ตั้มหลายมันตั้งบ่อยู่ตั้งบ่ดี เอาขึ้นมาทีสูงค่อยจาง ถ้าท่านเขาก็เอาตัวนี้ออกได้ปะ
อ๋อ
เอาออกเปาะนึงยับขึ้นมาอีก
สิยับปอกมันขึ้นมาก็ต้องยับขามันออกนี่นะ เดี๋ยวขามันตั้งหรือจะออก
บ่ ดิ
มัดเทิง
ขาตั้งบ่ได้หรอกบ่อยู่
ยกขึ้นจักประมาณหน่อยนึง
ยกขึ้น
ยกขึ้นมาดูไปเลย ยกขึ้นมาอย่างมึงดู
เพราะว่าแก้ตัวนี้ออกก่อนหล่น
เดี๋ยว
หลุดท่อ PVC ขึ้นมาเบิ่งดูพ่อตาเล็ก
ลูดขึ้นมาผิดไหมพ่อใหญ่เด้ เที่ยวอันล่องเอาหญ้าคาตั้งล่องเบิ่งนะ
งะงะขาหญ้าคาออกอีก
เอาขึ้นมา
ปูนแล้วเนาะ
นี่เจมันอยู่จังสี่ไหม
นี่ละ
เออมันขึ้น
มันจะมัดอันนึงแล้วมันก็สิแข็งแรงหรอไหม
เพราะว่าเฮาอยากค่าตั้งพื้นอยู่แล้วนะพี่เล็กให้มันกลางคือ
อืม เจาะอยู่บ่พ่อตา เจาะหูบ่
ทดสอบลองมันก่อน ทดสอบลองมันก่อน
มันลวดขาวดูเพิ่งเลย ที่ก็เป็น
ล่างตัวห้องหน่อย จะเป็น4 นิ้ว โอ้ยบ่เป็นได้บาด
ไว้หางไว้เดี๋ยว พอ เบ็ดเอา
เอาเรื่องล่าง4 นิ้วมันเห็นมัน มันหน่อยมัน ว่านิ้วเดียวพอแล้ว
มันสูงกว่าบ่
นิ้วเดียวเหลือเลย
แล้วต้นที่เอาแล้ว
เอาสูงต่ำมาตัดเอาไว้บ่
ตั้งแต่เขาตัดได้
ต้นเงินต้นเงิน
มันบ่งามมันสูงโพดสูงโพดก็ตัดออก
ต้นดอกเงิน
ตัดออกก่อน
นิ้วหนึงงามพอดีละนิ้วหนึงนิ้วหนึง แล้ว
มันสูงหลายมันก็บ่งามเด้อ
แต่งเพลแต่งเพล
ม่วนไปใส่เจ้าค่ะ
ตำบักแตง
จ้า โอ้โหเหี่ยวเบิดหรอ
มันกินบ่ทัน
จ้ากินบ่ทัน คนกำลังมือคนมันหน่อย
เนาะคนไปเกี่ยวข้าว
คนหลายๆช่วงนึงหั่น แต่ว่า
ไปฮอดหม่องเราอันพากันตัดหางใบตองกันแล้ว
อันนี้คนว่ากินได้หางมาตองแล้ว
ถามว่าควรมาเนี่ยมาเช้าถามว่าควรมาเช้าว่าควรมา
เออ
จับหางใบตอง
แซ่บเลยเหรอเมียมื้อนั้นน่ะแซ่บที่สุด
แจ้งผู้เดียวก็เลือกเนาะนั่งหน่อยมันออกมาพัดมีให้เราก็เฝ้าไปหาหลานเรียบได้ค่ะนั่งย่าตัวแตงให้
สันนี่แหละแตงตำบักหุ่งชุดบักแกงชุดบักหุ่งมื้อ
นั่งหน่อยนั่งย่าแตงให้
ปาน
นายตัวนั่นล่ะมันว่าบ่เอาบ่เอาแตงให้
ติ แซ่บกว่าทุกมื้อเนาะ
แซ่บตำแกงก็บ่มีถ้วย
มันเลยเสียบหมดทุกอย่างเลย บ่มีถ้วยนี่ล่ะกินข้าวปลาอีหลีแม่นบ่ค่ะอาจารย์เพิ่นเอิ้นกินข้าวปลาอีหลีมันค่อยแซ่บ
แม่น เอามือหยุมบ่มีฮอดซ้อนเนาะ
จ้า พ่อแต่แม่เฮาแม่ก็ซ้อนมาหอยจี้
แม่น
ตำใส่โอ้มันน่ะ
นี่เขาเจ้ามาตากข้าวอยู่เดิ่นวัด มกทายกเกี่ยวข้าวแล้วสีรถเกี่ยวข้าวมาตากข้าววัด
นี่เด้นี่หัวตาก
นี่เดินดิ